สวัสดีพี่น้องปองปายสมองสุบรรณครับวันนี้บ่าวผือพาพี่น้องเข้ามา ปลูกต้นไม้อีกแล้วครับ อันนี้ปลูกขี้เหล็ก อันนี้ปลูกไปเรียบร้อยแล้วครับขี้เหล็ก เหล็ก ขุดหลุมพอประมาณครับ แล้วก็เอา คลุกดินให้เขากับปุ๋ยขี้งัวจักหน่อยนึง แล้วก็ ดินกบแล้วเอาฟางคลุม แล้วก็รดน้ำครับพี่น้อง ปลูกริมแดนครับ ปลูกแล้วต้นที่สองนั่นต้นหนึ่งแฟนมึงเปิดกล่อง เห็นไหมครับ ต้นนี้นี่ก็รดน้ำครับนี่ รดน้ำให้น้ำสนามเพราะปลูกช่วงนี้เป็นหน้าหน้าหน้าหนาว เพราะฉะนั้นต้องเอาให้เขาติดก่อน ถ้าติดก่อนแล้วเราก็ เว้นวันรดน้ำได้ ที่ปลูกปลูกไว้กินครับ เฮ็ดสวนผสมผสาน ปลูกไว้อยู่ไว้กินบ่ซีเรียสครับนะครับไม่ต้องพิถีพิถันปลูกตามใจเรา แล้วก็ปลูกตามใจชอบครับ ก็ฝากพี่น้องเขากดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจบ่าวผือพาเลาะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ